บทที่ 213
อะไรนะ
เซียวสุรันสีหน้าถอดสี รีบพูดถามทันทีว่า
อาการบาดเจ็บของพ่อเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่โรงพยาบาลไหน
น้ำเสียงของหมาหลันสั่นคลอน ในความร้อนใจก็นำมาซึ่งการร้องไห้และพูดว่า
อยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งจินหลิง พ่อของลูกถูกชนจนไม่ได้สติ ลูกรีบมาเถอะนะ
เซียวสุรันไม่คาดคิดจริงๆ ก่อนหน้านี้แค่ชั่วครู่เดียว ตัวเองยังฉลองเปิดธุรกิจอย่างมีความสุขอยู่เลย แต่นาทีถัดไปกลับกลายเป็นว่าจู่ๆก็ได้รับข่าวร้ายอย่างนี้แล้ว เธอพูดอย่างกระวนกระวายใจว่า
ค่ะ หนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้
เย่เฉินได้ยินที่สองคนคุยกันอย่างชัดเจนแล้ว ก็ตระหนักถึงความรุนแรงของเรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดจาอะไร รีบบอกกับผู้คนในงาน
ทุกคนนั่งกันไปก่อนนะครับ ผมกับซูหรันขอออกไปข้างนอกสักครู่
ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นปกติ เจ้าบ้านทิ้งแขกไว้ มันเป็นพฤติกรรมที่เสียมารยาทอย่างมาก แต่คนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้สนับสนุนของเย่เฉินทั้งนั้น ดังนั้นก็เลยไม่ได้มีความคิดใดๆกับเย่เฉินเลย เย่เฉินรีบขับรถพาภรรยาของเขามุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลชุมชนแห่งจินหลิง เมื่อถึงโรงพยาบาล เย่เฉินและเซียวสุรันก็เดินไปยังห้อง ICU ของโรงพยาบาล ผลักประตูเข้าไป เย่เฉินเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าพ่อตานอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ตาทั้งสองข้างปิดแน่น คนทั้งคนยังหลับไหลไม่ได้สติ ส่วนแม่ยายของเขาหมาหลันก็นั่งอยู่ที่หน้าเตียงผู้ป่วย บนตัวมีร่องรอยคราบเลือด สีหน้าขาวซีด มีลักษณะท่าทางที่ไร้วิญญาณ สีหน้าของเซียวซูรันค่อยๆซีดลง ดวงตาแดงก่ำและรีบพุ่งตัวเข้าไปทันที เธอเอ่ยถามด้วยความร้อนใจว่า
แม่คะ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
มาหลันเบ้าตาแดงก่ำและพูดว่า
พ่อของลูกกำลังพาแม่ไปงานเลี้ยงฉลองเปิดธุรกิจของลูก ก็ถูกรถบรรทุกโคลนที่ผ่าไฟแดงมาชน ตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงอย่างมาก
เซียวสุรันจึงรีบถามหมอที่อยู่ในห้องผู้ป่วยอีกครั้งว่า
คุณหมอคะ ตอนนี้อาการของพ่อฉันเป็นยังไงบ้างคะ
หมอเอ่ยปากพูดว่า
วางใจเถอะ อาการตอนนี้ของผู้ป่วยไม่ได้อันตรายถึงชีวิต
เมื่อเซียวสุรันและเย่เฉินได้ยินว่าอาการของเซียวฉางขวนไม่อันตรายถึงชีวิต ทันใดนั้นก็โล่งอก แต่ใครจะไปรู้ว่าในเวลานี้หมอก็เกิดความลังเลใจและพูดออกไปอีกครั้งว่า
แต่ว่า
เซียวสุรันอดใจรอไม่ไหว รีบเอ่ยถามออกไปว่า
แต่ว่าอะไรคะ
หมอถอนหายใจและพูดออกมาว่า
แต่ว่าคนไข้มีบาดแผลที่กระดูกสันหลัง หลังจากฟื้นขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นอัมพาตท่อนล่าง
อัมพาตท่อนล่างก็คือการเป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงคอลงไป ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็จะกลายเป็นคนที่ตายแล้วทั้งเป็น ที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย เพียงแค่แข็งแรงกว่าคนที่นอนเป็นผักหน่อยหนึ่ง เมื่อได้ยินว่าพ่อมีโอกาสสูงที่จะเป็นอัมพาตท่อนล่าง ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของเซียวสุรันก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เธอรู้สึกเพียงแค่ว่าท้องฟ้ากำลังหมุน ถ้าไม่ใช่เพราะเย่เฉินสายตาไวประคองเธอไว้ได้ทัน จะต้องล้มลงพื้นไปแล้ว ถ้าหากว่าพ่อของเธอเซียวฉางควรเป็นอัมพาตขึ้นมาจริงๆ นั่นก็หมายความว่า ต่อไปเขาก็ทำได้เพียงนอนบนเตียงเท่านั้น ไม่สามารถทำอะไรได้ มีชีวิตอย่างไร้ซึ่งความสามารถโดยสิ้นเชิง การมีชีวิตแบบนี้สำหรับคนคนหนึ่งแล้ว ตายไปซะยังจะดีกว่า เธอรีบเอ่ยถามต่อว่า
หมอคะ อาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังสามารถรักษาให้หายได้ไหมคะ
หมอส่ายหน้าแล้วพูดว่า
โดยทั่วไปแล้วยังไม่สามารถรักษาให้หายได้ บนโลกใบนี้ยังไม่มีเคสที่ป่วยเป็นอัมพาตที่สามารถรักษาให้หายได้เลย อย่างมากก็แค่ฟื้นคืนให้ร่างกายของผู้ป่วยกลับมานั่งได้ด้วยตัวเอง ส่วนที่เหลือโดยพื้นฐานแล้วไม่มีความสามารถพอที่จะรักษาได้ ดังนั้นคุณจะต้องเตรียมใจไว้ให้ดีนะ
เมื่อได้ยินมาจนถึงตรงนี้ เซียวสุรันก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาออกมาเหมือนสายฝน ร้องไห้อย่างกับดอกสาลี่ที่นำมาซึ่งสายฝน หลังจากนั้นเธอก็สะอื้นพร้อมกับพูดถามหมาหลันว่า
แม่คะ แม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
บทที่ 214 หมาหลันสีหน้าซีดขาวแล้วเอ่ยพูดว่า
แม่ไม่เป็นอะไร ก็แค่ปวดหัวนิดหน่อย หมอได้ตรวจให้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก หลักๆเลยก็คือพ่อของลูกนั่นแหละ รถบรรทุกโคลนพุ่งชนด้านที่เขานั่ง
เมื่อพูดแล้วน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาทันที สามีอาจจะต้องเป็นอัมพาตสำหรับเธอแล้วมันก็ร้ายแรงถึงชีวิตเลยนะ เย่เฉินสอบถามอย่างละเอียดถึงได้รู้ว่า หลังจากที่เกิดเรื่อง รถบรรทุกโคลนที่ฝ่าไฟแดงมานั้นได้หลบหนีไปแล้ว ตอนที่แม่ยายและพ่อตาเพิ่งจะเกิดเรื่องขึ้น ก็หมดสติกันหมด จึงมองเห็นป้ายทะเบียนของอีกฝ่ายไม่ชัดเจน หลังจากนั้นก็มีคนสัญจรไปมาที่มีจิตใจดีนำตัวทั้งสองคนส่งมาที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิต อาการของหมาหลันดีกว่าหน่อย เพราะว่านั่งอยู่ที่นั่งข้างคนขับ เพียงแต่ตอนชนแรกๆทำให้หมดสติไปเท่านั้น บนตัวมากสุดก็แค่รอยขีดข่วน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้วถึงฟื้นขึ้นมา แต่ตำแหน่งคนขับที่พ่อตานั่งได้รับแรงกระแทกค่อนข้างหนักมาก ดังนั้นจึงไม่ได้โชคดีขนาดนั้น โดนรถบรรทุกโคลนชนเข้าโดยตรงจนกลายมาเป็นแบบนี้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและคิดในใจว่า พระเจ้าก็ช่างไม่ดูตาม้าตาเรือเลย พ่อตาคนนี้ของตัวเอง แม้ว่าปกติจะเป็นคนชอบขี้โม้ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร หนำซ้ำยังจะเสแสร้งเป็นผู้ชำนาญการด้านวัตถุโบราณอีก แต่พูดจากใจจริงแล้ว เขาก็ไม่ใช่คนเลวอะไร ก็แค่ไม่เอาไหนนิดหน่อยก็แค่นั้น ถ้าหากพ่อตาเป็นอัมพาตจริงๆ แล้วตัวเองไม่ยื่นมือออกไปช่วย งั้นชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาก็คงจะจบเห่แล้ว ในทางกลับกัน แม่ยายของตัวเอง หญิงแก่ตัวเหม็นที่ในใจคิดแต่จะขายลูกสาวกิน เป็นคนไร้ซึ่งศีลธรรมและต่ำช้ามาก และผลสุดท้ายล่ะ เธอกลับไม่เป็นอะไรเลย คิดมาถึงตรงนี้เย่เฉินก็ถอนหายใจอีกครั้ง ในใจคิดชั่วร้าย คนที่ถูกชนให้เป็นอัมพาตทำไมถึงไม่เป็นหมาหลันแม่ยายของตัวเองล่ะ ถ้าหากว่าเธอโดนชนจนเป็นอัมพาต ก็จะช่วยลดความกังวลของตัวเองไปได้เยอะเลย และในเวลานี้ประตูของห้อง ICU ก็เปิดออก เงาของร่างสองคนก็ก้าวเท้าเดินเข้ามาจากด้านนอก เมื่อเย่เฉินเห็นคนที่เดินอยู่ด้านหน้าสุดคนนั้น สีหน้าก็เยือกเย็นขึ้นทันที คนที่เดินเข้ามาคือเกาจิ้นเหวย คนที่โดนเขาตบหน้าอย่างแรงที่งานมอเตอร์โชว์เมื่อวานนี้ และคนที่เดินตามหลังเข้ามา เป็นชายวัยกลางคนที่แบกกระเป๋ายาเข้ามา ด้านบนมีตัวกากบาทสีแดงขนาดใหญ่อยู่ เซียวซูหรันอดไม่ได้ที่จะถามออกไปว่า
แม่คะ เขามาได้ยังไงคะ
มาหลันพูดว่า
แม่เป็นคนให้เขามาเอง จินเหวยรู้จักกับคณบดีของโรงพยาบาลแห่งนี้ ตอนที่เราเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็มาเยี่ยมญาติพอดี พอเห็นแม่กับพ่อได้รับบาดเจ็บ ก็เลยจัดการเรื่องให้พ่อของลูกเข้าไปยังห้อง ICU
พูดจบ สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที สีหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ต้อนรับ และพูดอย่างอบอุ่นว่า
จินเหวย เมื่อกี้ที่คุณช่วยวิ่งจัดการเรื่องให้อะลำบากคุณแล้วนะ รีบเข้ามาพักผ่อนสักหน่อยสิ
เกาจิ้นเหวยยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า
ไม่เป็นไรครับคุณป้า ผมไม่เหนื่อย
พูดจบ เขาก็เห็นเย่เฉินที่ยืนอยู่ข้างหลังของหมาหลัน สีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าเย่เฉินไอ้เศษสวะคนนี้ที่คอยขวางหูขวางตาก็อยู่ด้วย เมื่อวานที่งานมอเตอร์โชว์ก็เพราะมีเย่เฉินที่คอยขัดขวางอยู่ทำให้เขาต้องเสียหน้าต่อหน้าของเซียวสุรัน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เกลียดเย่เฉินจนเข้ากระดูกดำ และเขาไม่รู้สึกเลยสักนิดว่าเศษสวะอย่างเย่เฉินจะเป็นคนที่สุดยอดได้ จึงคิดอยากจะหาโอกาสทลายความจอมปลอมของเขา ตอนนี้ศัตรูก็อยู่ตรงหน้า เขาก็ยิ่งเกิดความรู้สึกโกรธเคืองขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องพยายามปรับสีหน้าสีตา เมื่ออยู่ต่อหน้าของเซียวสุรัน เพื่อให้ได้รับความรู้สึกที่ดีจากเธออีกครั้ง ในเวลานี้หมาหลันก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เช็ดน้ำตาพร้อมกับพูดว่า
จินเวยเมื่อกี้หมอบอกว่าลุงเซียวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่าง ต้องนอนติดเตียง แบบนี้จะให้ป้ามีชีวิตอยู่ได้ยังไง
เกาจิ้นเหวยรีบชี้ไปยังคนวัยกลางคนคนนั้นที่อยู่ด้านหลังของตัวเอง และพูดแนะนำให้กับหมาหลันว่า
คุณป้าครับ คุณไม่ต้องกังวลไปนะครับ ท่านเนี่ยคือหลิวจ้งจิ่งหมอเทวดาหลิวที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาเป็นแพทย์แผนจีนที่มีชื่อเสียงในประเทศ ผมได้เชิญเขามาเพื่อรักษาคุณลุงโดยเฉพาะ มีเขาอยู่อ่ะ คุณลุงจะต้องหายเป็นปกติแน่นอน